อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องบอกเลยว่าประชาชนทุกคนต้องติดตามเรื่องนี้ก็เรื่องของปปชนะครับจำได้ไหมฮะเรื่องของปปชเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากคุณวีระสมความคิดเนี่ยคุณวีระเองเนี่ยได้ไปยื่นต่อศาลนะครับเรื่องของที่ว่าปปชเนี่ยได้มีการวินิจฉัยเรื่องของนาฬิกาของลุงป้อมนะครับนาฬิกาลุงป้อมเนี่ยอ่าเป็นนาฬิกาที่บอกว่าตามที่ข่าวที่เราทราบมาเลยไปเป็นนาฬิกายืมเพื่อนมาแล้วก็มีการยื่นไปให้ทางปปชตรวจสอบซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่ปปชตรวจสอบมาก็บอกว่านาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาที่ลุงป้อมยืมเพื่อนมาจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ออกข้อมูลออกมาแล้วมีการตรวจสอบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผย คุณวีระก็เลยไปนะครับร้องให้กับศาลปกครองสูงสุดเนี่ยให้ทำการ ขอให้ปปชเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ให้คุณวีระเพราะคุณวีระเนี่ยนะครับคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลังจากนั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ได้มีการมีคำสั่งให้ทางปปชเนี่ยเปิดเผยข้อมูลให้กับคุณวีระ นะเปิดเผยให้กับข้อมูลให้คุณวีระปปชนะครับก็พยายามดึงเรื่องดึงไปดึงมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่งเด็ดขาดนะครับศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งเด็ดขาดว่าต้องให้ปปชเปิดเผยข้อมูลให้กับคุณวีระทั้งหมดนะครับถ้าไม่ยอมเปิดเผยตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยนะครับ ศาลปกครองสูงสุดจะมีการสั่งปรับปปชนะครับและก็ดำเนินคดีล่าสุดนี้นะครับตามที่ทราบก็คือว่าจะต้องให้เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะครับทางปปชต้องให้เอกสารทั้งหมดแต่ประมาณวันที่สิบนะครับวันที่สิบเนี่ยคุณวีระก็ไปรับเอกสารมานะครับคุณวีระก็ไปรับเอกสารมาแต่เอกสารที่ปปชให้ ครับกลายเป็นเอกสารที่มีการคาดดำ และเอกสารบางชุด ไม่มีตัวหนังสือเลยให้เป็นกระดาษเปล่ามาซึ่งคุณวีระก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมปปชถึงทำอย่างนี้แล้วเอกสารบางส่วนก็ให้ไม่ครบที่สำคัญเวลาที่คุณวีระไปรับเนี่ยไปรับเอกสารเนี่ยนะครับทางปปชให้เซ็นนะครับว่าได้รับเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วซึ่งแน่นอนครับคุณวีระไม่ยอมเซ็นตรงนี้แล้วมีการแก้ไขว่าเฮ้ยรับเอกสารอะไรมาบ้างแต่พอคุณวีระมาเปิดเอกสารข้างในปุ๊บเนี่ยมันเป็นการคาดเป็นสีดำๆนะครับหรือบางหรือบางแผ่นเนี่ย ไม่ได้มีเอกสารเลยก็คือเป็นกระดาษเปล่าๆนี่แหละส่งมาให้ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้มันคือการปกปิดข้อมูลเพื่อจะช่วยเหลือนะครับพลเอกพลเอก ประวิตรหรือเปล่า ช่วยเหลือลุงป้อมหรือเปล่าในการปกปิดและทำไมนะครับการทำหน้าที่ของปปชถึงต้องปกปิดข้อมูลเหล่านี้ถ้าวันนี้ปปชเองเนี่ยทำงานตรงไปตรงมาชัดเจนโปร่งใสเนี่ย ทำไมถึงไม่เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ซึ่งแน่นอนครับทำให้เรื่องนี้นะครับเมื่อคุณวีระเองได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้วได้เอกสารมาแล้วเอกสารเป็นแบบนี้นะครับคุณวีระก็ต้องทำการดำเนินคดีกับปปช ในข้อหาที่ปปชเนี่ยขัดคำสั่งหรือขัดอำนาจศาลนะครับไม่ทำตามคำสั่งศาลไม่ทำตามที่ศาลสั่ง ตอนนี้นะครับคุณวีระเองก็ได้ทำการร่างนะครับคำฟ้องเนี่ยได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะเตรียมฟ้อง ปปช.เพื่อเอาผิดปปช.และไม่ได้เอาผิดนะครับแค่การไม่เปิดเผยตอนนี้นะครับกำลังจะเอาผิดถึงให้กับปปช.เนี่ย ถูกติดคุกเลยนะครับคุณวีระบอกว่าวันนี้ปปช.ต้องติดคุกตอนแก่ส่วนเรื่องของค่าปรับศาลจะปรับอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้นะครับคุณวีระกำลังนะครับจะฟ้องดำเนินคดีเอาผิดปปช.ทั้งชุด ที่ทำการปกปิดข้อมูลและขัดคำสั่งศาลเพราะตอนนี้ก็คือเท่ากับว่า ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลตามระยะเวลาที่คุณวีระทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณวีระวีระติดตามมาเนี่ย ตอนนี้ปปช.ขัดคำสั่งศาลอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เข้าเข้าเงื่อนไขเข้าข้อมูลที่จะดำเนินคดีกับทางปปช.ได้นี่แหละครับคือเรียกว่า การดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐมันยุ่งยากมันต้องใช้ระยะเวลามันต้องไปตามขั้นตอนให้ได้สุดณวันนี้ก็คงต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับคุณวีระนะครับเองก็คงจะต้องไปร้องแต่ว่าเห็นคุณวีระบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะไปร้องศาลปกครองสูงสุดหรือศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางหรืออาจจะร้องทั้งสองศาลเลยแต่ที่แน่ๆคุณวีระบอกว่าวันนี้ต้องเอาปปช.ติดคุกให้ได้นะครับติดคุกให้ได้และเรื่องนี้นะครับคุณวีระไม่ยอมปล่อยแน่นอนเอาเดี๋ยวเราไปดูนะครับการที่คุณวีระให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้และชี้แจงข้อมูลต่างๆที่ปปช.ให้กับคุณวีระเอาไว้บอกได้เลยครับว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นองค์กรอิสระนะครับที่นะครับรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่ไม่ได้เคยทำเพื่อประชาชนเลยทำเพื่อปกป้องใครหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับ
ให้ทางด้านของพี่วีระอัปเดตความคืบหน้าสักหน่อยค่ะ กรณีที่ไปร้องปปชว่า ตอนนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างคะ
เออไม่ไม่ใช่ร้องปปชนะไป ร้องศาลปกครองสูงสุด
อืม
นะครับล่าสุดก็เมื่อวัน อังคารที่สิบห้านะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ไป ยื่นนะครับ คำร้อง
ค่ะ
นะครับเนี่ยไปยื่นคำร้องเนี่ยนะครับ ยื่นคำร้องให้ศาลปกครองเนี่ยนะครับ ไป บังคับคดีนะก็คือไปปรับนะครับเพราะว่าศาลเป็นคนพูดเองนะ ศาลส่งหนังสือให้นะครับให้ผมเนี่ย นะเมื่อวันที่สี่สิงหา นะครับ ศาลส่งหนังสือให้เมื่อวันที่สี่สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ในหนังสือเนี่ยศาลก็แจ้งว่าได้ บังคับปปชนะศาลใช้คำว่าบังคับปปช ให้ปปชเนี่ยนะครับจะต้องส่ง เอกสารทั้งสามรายการนะครับตามคำพิพากษา
ค่ะ
นะครับศาลปกครองสูงสุดหมายเลขแดงที่ สองสองสี่ทับสองห้าหกหก นะครับซึ่งศาลได้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและศาลก็บอกว่านับแต่วันที่อ่านคำพิพากษาเนี่ยภายใน
ค่ะ
สิบห้า วันปปช.ต้องให้เอกสารทั้งสามรายการอย่างถูกต้องครบถ้วน แต่จนบัดนี้นะครับอันนี้มันเดือนสิงหาแล้ว
อืม
ปปช.ก็ยังไม่ได้ให้นะ ที่ให้มาในเมื่อวันที่สิบสิงหาเนี่ยที่ไปตามผมไปตามผมไปพบเลขาปปช.เนี่ย
ค่ะ
นะ เลขาปปช.ก็ให้เอกสารนะครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสาม หมายเลขสองไม่ให้
ค่ะ
หมายถึงว่าชุดที่สองยังไม่ได้ให้ นะเอกสารรายการที่สองไม่ให้เลย นะครับเอกสารรายการที่หนึ่งที่ให้มาเนี่ยนะครับ ก็ให้มาอย่างไม่ถูกต้อง นะครับเพราะว่า มีการไปคาดดำเนี่ยเอกสาร นะครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับชุดที่หนึ่งเนี่ยรายงานการตรวจสอบ นะครับ แล้วก็บัญชีทรัพย์การแสดงบัญชีทรัพย์สิน นะครับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะ ดูสิครับเนี่ยคาดดำ จำนวนเก้าสิบแผ่นเนี่ยนะครับก็คาดดำ นะครับอย่างเงี้ย นะทุกหน้าเลยครับนะ ครับ แล้วก็ตั้งแต่หน้านะครับ ตั้งแต่หน้าที่ เจ็ดสิบ หน้าที่เจ็ดสิบห้า หน้าที่เจ็ดสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยกระดาษเปล่าครับ ให้กระดาษเปล่าทุกหน้าเลย
อืม
นะครับจนถึงหน้าที่เก้าสิบ นะอันนี้เอกสารชุดที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะเอกสารนะครับ ชุดที่สาม เนี่ยที่เขาให้มาเขาให้สองชุดเนี่ยชุดที่หนึ่งกับชุดที่สามคือรายการที่หนึ่งกับรายการที่สามเนี่ยนะครับนี่เอกสารรายการที่สาม นะครับก็เหมือนกันครับ นะ ก็ ไปลบข้อความออก นะ ส่วนท้ายนี่ก็คาดดำนะครับ อีกหลายหน้าเลยครับก็คาดดำนะครับแล้วก็ตั้งแต่หน้าที่ สี่สิบแปด เห็นไหมครับ ตั้งแต่หน้าที่สี่สิบแปดเป็นต้นไป นะครับส่งกระดาษเปล่าครับให้กระดาษเปล่าๆ นะครับให้กระดาษเปล่าๆเลยครับไปจนถึง หน้าที่ เจ็ดสิบหก เอ้ยหน้าที่แปดสิบหก เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับปปช.ตามนี้ นะครับ
ก็คือใน
ก็ถือว่า ยังก็ถือว่ายังไม่ได้ให้เอกสาร กับนายวีระภายในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมอย่างถูกต้องครบถ้วน
อืม
ก็คือให้ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ถูกต้องก็คือมีการคาดดำปกปิดข้อความ นะแทบจะทุกหน้าเลยแล้วก็ ให้กระดาษเปล่า นะครับอันเนี้ยนะแล้วก็ไม่ครบถ้วนนะถือว่ารายการที่หนึ่งกับรายการที่สามก็ไม่ครบไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนรายการที่สองเนี่ยไม่ให้เลย
อืม
ก็ถือว่ายังไม่ได้ให้ นะครับรายการที่สอง ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือยังบังอาจนะ ฝ่าฝืนคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะครับคดีหมายเลขแดงที่ สองสองสี่ทับสองห้าหกหก ซึ่งศาลก็ได้นะ ไต่สวนปปช.เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เห็นว่าปปช.ยังไม่ได้ให้อะไรนายวีระเลย ก็จึงนะครับมี คำบังคับนะมีคำบังคับแล้วนะอย่างที่ผมบอกอะเนี่ยที่ศาลก็ได้ส่งนะครับหนังสือ
ค่ะ
นะครับแจ้งให้ผมทราบเนี่ยเมื่อวันที่สี่สิงหาเนี่ยว่าได้ส่งคำบังคับให้ปปช.ต้องให้ภายในวันที่สิบเอ็ด
อืม
สิงหาปปช.ก็ยังไม่ปฏิบัติ อันนี้ก็ครบองค์ประกอบความผิดแล้วนะครับ
เห็นทางพี่วีระบอกว่า อาจจะมีคนติดคุกตอนแก่
ก็ตอนนี้กำลังร่างคำฟ้องอยู่นะก็เสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับเดี๋ยวรอตรวจทานนะครับ แล้วก็คงจะยื่นฟ้องนะครับต่อศาลเร็วๆนี้ กำลังดูว่าจะฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตหรือต่อศาลยุติธรรม นะครับกำลัง ชั่งใจอยู่ว่าจะฟ้องศาลไหนดีเพราะมันมีทั้งผลดีและผลเสียต่างกันนะ แต่ฟ้องได้ทั้งสองศาลเลย
ค่ะ
ฟ้องได้ทั้งสองศาลเลยนะครับ แล้วความผิดนี้สำเร็จชัดเจนครบองค์ประกอบหมดแล้วครับนะ
คือหลัง
แล้วก็
หลังจากนี้จะเป็นการฟ้องเพื่อที่จะเอาผิดแล้วใช่ไหมคะ
จะแจ้งให้ทราบว่าผลจะเป็นไงรู้ไหมครับ ผลของมันก็คือว่าถ้าผมยื่นฟ้องเนี่ยนะหลังจากที่ศาลประทับรับฟ้องแล้วเนี่ย หมายถึงว่าศาลรับ เอาไว้นะครับเพื่อดำเนิน นะครับ กระบวนการพิจารณาคดีแล้วเนี่ย กรรมการปปช.นะครับที่มีมติ นะ ฝ่าฝืน คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยแล้วก็ตัวเลขาธิการปปช.เนี่ย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะ มันจะมีผลกระทบอย่างรุนแรงเลยครับ นะครับ นะต่อปปช.เพราะว่ากรรมการปปช.แต่ละคนเนี่ยเขารับผิดชอบสำนวน นะและในทุกสัปดาห์เนี่ยเขาจะต้องพิจารณานะครับให้ความเห็น ในการที่จะรับคดีเอาไว้ไต่สวน นะครับหรือไม่แล้วก็ในคดีที่ตัวเองเนี่ยเป็นประธาน คณะไต่สวนเนี่ย ในเมื่อไม่มีคนทำงานเนี่ยหยุดหมดเลยนะครับโอ้โหคราวนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย แต่ปัญหาใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากใครไปกลั่นแกล้งปปชนะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับกรณีที่ผมไปฟ้องปปชนะแต่มันเป็นเพราะว่าพวกนี้ทำตัวเองทั้งนั้น เพราะพวกนี้นะครับไปบังอาจ นะครับ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลนะครับ มันเกมมันบังคับอยู่ในตัวว่าคุณต้องถูกดำเนินคดี นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณทำตัวคุณเองทั้งสิ้น ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับปปช.ก็เป็นเพราะ พวกเขาทำตัวเขาเองทั้งสิ้นนะครับแล้วผมบอกได้ครับเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะ อันนี้พูดไว้เลยครับนะครับ
ก็คือ
เร็วๆนี้แหละครับนะ
ก็คือในส่วน
ปปช.
ในส่วน
มีปัญหาแน่นอนครับ
ค่ะ ในส่วนของปปชเนี่ยไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมมาแล้ว หลัง
ไม่มีไม่ได้ติดต่ออะไรผมอีกเลยตั้งแต่วันที่สิบนะครับวันรุ่งขึ้นวันที่สิบเอ็ดซึ่งเป็น
อืม
deadline วันสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ เอาให้เจ้าหน้าที่รีบนำนะครับเอกสาร ชุดสมบูรณ์นะครับที่ถูกต้องครบถ้วนเนี่ย ไปส่งให้ผม
ก็ไม่มี
ภายในวันที่สิบ เอ็ด ไม่มีครับ ผมรอจนถึงเที่ยงคืนวันที่สิบเอ็ดก็ไม่มีครับ
การพิจารณา
จนถึงบัดนี้นะครับไม่มีการติดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ การพิจารณา อ่า จะยื่นศาลในครั้งถัดไปเนี่ย อันนี้เพื่อที่จะเอาผิด ปปชที่ดำเนินการในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่า ผมนี่ยื่นศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเพื่อให้ให้ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้ทำตามที่ได้บอกไว้ว่าจะปรับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
อืม
นะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าศาลปกครองสูงสุดจะปรับ สูงสุดวัน วันละกี่บาท
ค่ะ
นะแล้วปปช.จะยอมจ่ายค่าปรับไหม นะครับ แล้วก็มาตรการที่ผมขอก็คือว่าถ้าปปช.ยังดื้อ นะครับยังประวิงเวลานี่ก็ขอให้จับกรรมการปปช.และก็เลขาปปช.มาขังเอาไว้ก่อน
ค่ะ
จนกว่าจะ ปฏิบัติอย่างถูกต้องครบถ้วนอันนี้ในส่วนของศาลปกครองแต่ในส่วนที่ผมเรียนมาสักครู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเอ่อความผิดทางอาญาเนี่ย นะครับซึ่งครบองค์ประกอบความผิดหมดแล้วเนี่ยนะก็เรียกว่าความผิดสำเร็จแล้วเนี่ย ผมก็เตรียมที่จะดำเนินคดีนะครับฟ้องต่อศาล นะครับอาญา ต่อไปครับ
แล้วถ้าหากว่าเขาจะอ้างว่า ได้มีการส่งมอบเอกสารให้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ ยัง
มันจะมาอ้างยังไงล่ะครับมันจะอ้างยังไงล่ะมันส่งให้อ่ะที่ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
ถือว่า
ส่งให้ตรงไหนอ่ะ นะรายการที่สองไม่ได้ให้ไอรายการที่หนึ่งรายการที่สามเนี่ยมันให้แบบ ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับ อันนี้ อันนี้คือเป็นหนังสือนะครับที่เขาให้ผมเซ็นรับเมื่อวันที่สิบเห็นไหมครับ
ค่ะ
นะ แล้วรู้ไหมวันนั้นเนี่ยผมต้องขอให้เขาแก้ไข เพราะในส่วนท้ายนี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาพิมพ์มาว่าผมเนี่ยรับอย่างครบถ้วน
อืม
ผมเลยด่าต่อหน้าเลยครับ ผมด่าเลขาต่อหน้าเลย บอกว่าคุณให้ผมเซ็นอย่างนี้ได้ไงคุณเอาอย่างนี้มาให้ผมได้ไง คุณเนี่ยให้กระดาษเปล่าผม คุณคาดดำ
อืม
นะทั้งหมดแล้วคุณมาบอกว่าผมรับนะอย่างครบถ้วน
ครบถ้วนอืม
ผมเลยบอกว่าไปเขียนมาใหม่เขาเลยต้องไปแก้มาเห็นไหมครับไปแก้มาว่าเนี่ยให้รายการที่หนึ่งกับรายการที่สามนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแผ่นเท่านั้นเห็นไหมนี่คือหลักฐานเลยเนี่ยขึ้นศาลก็เสร็จแล้วครับเนี่ยตายสนิทแล้วครับนะให้ถูกต้องตรงไหนอ่ะนี่ไงหลักฐานนะแล้วยังจะมาเอาเปรียบมาลูกเล่นกับผมอีกนะคิดว่าผมไม่ตรวจเอกสารให้ดีแล้วผมจะเซ็นรับง่ายๆไม่มีแล้วครับผมตรวจละเอียดครับเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นไหมนะปปชนี่นะครับไว้ใจไม่ได้เลยครับนะเอาเปรียบทุกอย่างนะครับทำผิดทุกอย่างไม่มีความอายเลยครับหน้าด้านที่สุดนะครับผมด่าตรงๆเลยครับผมด่าต่อหน้าเลขาเลยครับ
อืม
<laughs> นั่งห้องอะผมด่าตรงๆเลยคุณเนี่ยคุณอะไรคุณทำกับผมอย่างนี้คุณให้เอกสารคาดดำอย่างเงี้ยเหรอนะคุณให้เอกสารเปล่ากับผมอย่างเงี้ยเหรอเลขาปปชเนี่ยก้มหน้าเลยครับเงียบเลยครับทุกคนเงียบหมดทั้งห้องเลยครับผมด่าต่อหน้าคนอย่างวีระนี่ด่าต่อหน้าครับว่ากันต่อหน้าครับผมไม่ด่าลับหลังนะผมบอกก่อน
แล้ว
ไม่ว่าใครทั้งนั้นเนี่ยมาทำความไม่ดีอ่ะนะครับกับบ้านกับเมืองเนี่ยผมไม่ไว้หน้าทั้งนั้นนะผมว่าต่อหน้าเลยครับ
ความหวังที่จะ
ตอบผมไม่ได้เลยครับเงียบทั้งห้องนะครับเจ้าหน้าที่ปปชที่อยู่ในห้องวันนั้นเงียบทุกคนนะครับไม่มีใครกล้าเถียงผมนะครับ
ความหวังที่จะได้เอกสารฉบับสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะมีความหวังมากน้อยแค่ไหนคะพี่วีระ
คือผมว่าวันหนึ่งก็ต้องได้เพราะว่าศาลปกครองสูงสุดสั่งมันคดีมันถึงถึงที่สุดแล้วนะครับไม่ให้ไม่ได้หรอกครับนะ
แล้วที่บอกว่าจะเตรียมยื่น
ไอ้พวกนี้ไปติดคุกหมดเนี่ยมีกรรมการปปชชุดใหม่เขาก็ต้องให้อะครับเมื่อคือวันหนึ่งอะผมก็ต้องได้ครับ
แล้วที่จะเตรียมยื่นศาลอาญาล่ะคะอันนี้มีแผนไว้ประมาณเมื่อไหร่
ก็เร็วที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะผมทำอะไรนี่ผมละเอียดรอบคอบ นะครับ ผมทำอะไรเนี่ยผมทำอย่างดีที่สุด แล้วคนอย่างผมเนี่ยไม่เคยทำงานช่วย นะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเอง ทุกเรื่องเนี่ยผมทำเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินนะครับ ผมไม่ใช่ทำแค่เป็นข่าว คุณไปดูได้เลย การตรวจสอบ เรื่องทุจริตเรื่องการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบของผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำเพียงไปยื่นให้เป็นข่าวเหมือนนักร้องคนอื่นๆ ยื่นเสร็จแล้วไม่เคยตามเรื่อง ไม่เคยตามความคืบหน้า แค่ไปยื่นเรื่องกันคนอื่น ไม่ให้คนอื่นเข้ามายื่นซ้ำแค่นั้นเองครับ นี่คือวิชามารของไอ้พวกนักร้องทั้งหลาย รู้ไว้ด้วยพี่น้องประชาชน ไอ้พวกนี้ที่มันรีบไปยื่นดักหน้าเพราะอะไร เพื่อกันไม่ให้คนอื่นไปยื่นซ้ำ นี่คือวิชามารของพวกมัน แต่วีระไม่ใช่ วีระนี่ยื่นแต่ละเรื่องคือหวังผล เอาติดคุกติดตาราง นะครับ เอาถึงที่สุด เพราะต้องการรักษาประโยชน์ของแผ่นดิน และผมเนี่ยตามตลอดครับ ลองลองทำอะไรที่ไม่ถูกต้องผมไม่ยอม
นี่แหละครับ ที่คุณวีระบอกว่าโอ้โหปปชทำได้ไงปปชเนี่ยนะครับเป็นองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาโดยคสช.เพราะฉะนั้นวันนี้ปปชเนี่ยทำงานเพื่อปกป้องใครหรือเปล่าไม่ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนหรือเปล่าทำงานเพื่อปกป้องใครหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งวันนี้ทำไมปปชถ้าคิดว่าตัวเองทำงานโปร่งใสตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับไม่มีอะไรปิดบังไม่ได้ช่วยเหลือใครทำไมจะต้องปกปิดข้อมูลเหล่านี้ไม่เห็นจะต้องกลัวนะครับเปิดเผยมาเลยครับประชาชนไม่โอเคอยู่แล้วถ้าคุณทำงานตรงไปตรงมาและถูกต้องตามกฎหมายแต่วันนี้ คุณทำการปกป้องใครหรือเปล่านะครับมันฟังดูแล้ว นาฬิกายืมเพื่อนอ่ะ แล้วเพื่อนก็เสียชีวิตไปหมดแล้วมันคืออะไรนะครับวันนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าประชาชน ต้องติดตามเรื่องนี้ประชาชนอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบประชาชนต้องติดตามแล้วเอาปปชชุดนี้ดำเนินคดีเอาปปชชุดนี้เข้าคุกให้ได้วันนี้ประชาชนต้องช่วยกันกระจายข้อมูลนี้ออกไปว่าวันนี้ประชาชนจับจ้องจับตานะครับและก็ดูการทำงานอยู่เพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าปปชคิดว่าเขาใหญ่คิดว่าเขาเป็นคนในนี้ได้วันนี้ปปชก็ถูกดำเนินคดีได้และเป็นอีกหนึ่งอย่างที่บอกได้เลยครับว่าวันนี้ประชาชนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหน่วยงานต่างๆไม่ว่ากกตปปชหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้ไม่ใช่ครับดูอย่างคุณวีระ ที่ทำก็คือมันต้องไปทำตามกฎหมายจริงๆสุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะดำเนินคดีเอาผิดได้เพราะศาลมันมีทั้งศาลคดี ทุจริตประพฤติมิชอบกลางคดีศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางศาลปกครองสูงสุดศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันมีต้องหลายทางที่เราจะให้นะครับดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำไม่ถูกต้องและทำผิดกฎหมายมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ